เอาละค่ะ อันนี้อยู่กับช่อง Jack the Ripper นะ วันนี้เรามาพูดถึงอะไร เราจะมาพูดถึงกิจกรรมใหม่แล้วก็เขาเรียกยังไงอะ เป็นสิ่งที่อัปเดตเข้ามาแล้วกัน มีอะไรบ้าง ให้ทุกคนสังเกตที่มุมขวาบน ตรงกลางๆและกลางๆถัดจากกลุ่มของเรานะคะ ทุกคนจะเห็นตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ เห็นสีเหลืองๆไหม ให้เรากดเข้าไปค่ะ ซึ่งมันก็คือ มันคือกิลนะ กิลของแต่ละคน ซึ่งกิลของแต่ละคนเนี่ย จะต้องใช้สิ่งที่เขาเรียกว่า กระดุมแดงนะ ใช้ทั้งหมด 50 ก็คือ เดี๋ยวนะ ก็คือ 35 บาทก็คือได้เลย ประมาณ 35 บาทนะ แล้วก็ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้ว มันก็จะมีให้เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรไงเดีย มันจะให้เราอัปเกรดเลเวลไปเรื่อยๆ แล้วถ้าอัปเกรด ได้อะไรล่ะ ใช่ไหม ได้อะไรใช่ไหม เราก็จะได้นี่มา เขาเรียกว่าอะไรนะ เราก็จะเลื่อนขั้นได้ พอเลื่อนขั้นเสร็จปุ๊บ ทุกคนเห็นเลยไหมคะ จำนวนสมาชิกนะ จำนวนสมาชิก ตอนนี้มี 35 แต่ถ้าสมมติว่าเราอัพขั้นไปอีก สูงสุดคือ 7 นะ ถ้าเราอัพขั้นไปอีก มันก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะ จำนวนขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้แบบ ซึ่ง ถ้าใครที่แต้มเยอะเลยเนี่ย แบบต้องช่วยกันเก็บอะต้องช่วยกันเก็บจริงๆ เราก็จะได้นี่มาเป็นแบบ อันดับหนึ่งอะไรอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีประโยชน์อะไร ไออันนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ทุกคนเห็นร้านค้าไหมคะนี่เลย ก็อันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเราทำแบบ quest แป๊บนึง quest อะไรนะ จะมีเป็นกรอบรูปมา เกลือม่วง เพชรม่วง 200 อัน 100 อัน 50 อัน แล้วก็ทดลองผู้รอดชีวิต 1 วัน แล้วก็ทดลองผู้ล่า 1 วัน แล้วก็ทดลอง เครื่องประดับระดับ B 1 วันนะ ซึ่งจำนวนเงินก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่ ซึ่งถ้าใครสังเกตเนี่ย ก็คือเลเวลเรา อันดับของเรา 425 ช่างน่าเศร้า แล้วมีกิจกรรมอะไรอีกบ้าง ก็คือกิจกรรมในการโหวตค่ะ โหวตนี่เลยเนาะ นี่เลย ก็คือให้บวกเครื่องแต่งกาย ซึ่งถ้าสมมติว่าเครื่องแต่งกาย อันไหนติดอันดับ 5 อันดับต้นๆ เขาก็จะนำกลับมาขายอีกครั้งนะ วงเล็บไม่นับ skin ที่ทำแบบ quest อะไรก็ตามอะ อย่างเช่นของอาจารย์อิโต้จุนจิอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่กลับมาขายใหม่ เพราะอันนั้นก็คือแบบ limited แหละ ก็คือมีครั้งเดียวแล้วไม่มีอีกเลย นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ